มีอะไรทำดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะก็อย่างน้อยก็ช่วยค่ากับข้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็ <laughs> แพ็คขนมส่งลูกค้าอีกแล้วนะคะ แพ็คขนมส่งลูกค้าอีกแล้วนะคะก็หน่องทำขนมเปี๊ยะนะคะทำบะจ่าง ก็มีค้างออเดอร์กุ้ยช่ายบ้างไม่กี่กล่องนะคะทำได้แค่นี้เพราะว่าใบกุ้ยช่ายมันมันไม่มีนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้หน่องเพิ่งเอาขนมเปี๊ยะลงนะคะตัวนี้จะเป็นออเดอร์ของเพื่อนบ้านนะคะคนไทยแถวๆบ้านเราเนี่ยนะคะ ก็ ต้องให้เขาระอุก่อนนะคะขนมเปี๊ยะพอเขาระอุแล้วเดี๋ยวเราต้องใส่ใส่กล่องปิดฝาไว้ก่อนที่จะบรรจุภัณฑ์นะคะก่อนที่จะบรรจุลงแพคเกจจิ้งให้ลูกค้านะคะ ก็ ยังมีของต่างรัฐที่ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะเนื่องจากว่าจะมีลูกค้าที่ ที่สั่งมานะคะหน่องก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอแพ็ควันจันทร์อีกรอบหนึ่งก็คือเดี๋ยววันนี้เสร็จจากส่งลูกค้าในต่างรัฐก็ค่อยไปเตรียมผลิตทำกันต่อนะคะก็มันก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะคะ วนๆกันไปนะคะทำอันนั้นเสร็จอันนี้ยังไม่เสร็จก็ก็มาเก็บแต่วันเนี้ยเดี๋ยวอีก อีกเอ่อ สี่สิบห้านาทีเราต้องออกไปส่งขนมนะคะ เนี่ยหน่องก็ผึ่งเอาไว้อันนี้เป็นลูกค้าแถวบ้านก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราค่อยมา แพ็คให้เสร็จนะคะหลังจากที่เคลียร์ลูกค้าต่างรัฐไปแล้วนะคะเดี๋ยวน้องจะเอาขนมบะจ่างขึ้นมานะคะวันนี้ก็ทั้งคืนเลยค่ะ ทำบะจ่างนะคะก็ ก็จะมีเอ่อ เอ่อบะจ่างนะคะเกือบเกือบเจ็ดสิบลูกนะคะที่หน่องจะต้อง เอ่อจัดส่งลูกค้านะคะก็ แช่แข็งเอาไว้แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาแพ็คเขาใส่กล่องกันนะคะ นี่นะคะกุ้ยช่ายก็เป็น เป็นออเดอร์ซ่อมนั่นแหละเป็นออเดอร์ที่ต้องเคลียร์ให้ลูกค้าเนื่องจากว่าตอนปลายเดือนพยเขามีปัญหานะคะหน่องก็หน่องก็คือเอ่อต้องจัดส่งให้ลูกค้าใหม่นะคะคือไม่ได้เคลมปอนอนะคะจริงๆแล้วถ้าเคลมมันก็อาจจะเคลมได้มันก็จะมีขั้นตอนของมันนะคะหน่องไม่อยากจะรอแล้วก็วุ่นวายก็เลยทำส่งคืนให้น้องลูกค้าเขานะคะก็ ออเดอร์ของน้องคนนี้จะเป็นกุ้ยช่ายสามกล่องเองนะคะก็หน่องลอง test หนึ่งเอ่อหนึ่งกล่องหน่องจะแช่แข็งเอาไว้แล้วไอตัวสองกล่องที่เห็นอันนี้นะคะที่เห็นในนี้นะคะหน่องจะไม่ freeze ปกติไม่ freeze เวลาส่งไปรัฐที่หนาวๆมันก็โอเคแหละแต่ทีนี้เราลองเทียบกับถ้าใส่เอ่อ freeze นะคะก่อนส่งแล้วเอ่อลูกค้าจะชอบไหมในเนื้อขนมในผิวสัมผัสหรือว่า texture ต่างๆนะคะก็เราลอง เราลองทดสอบดูนะคะเดี๋ยวต้องต้องถามลูกค้าว่าชอบแบบแบบทำปุ๊บแพ็คส่งเลยหรือว่าเอาแบบแช่แข็งอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปดูบะจ่างนะคะหน่องเพิ่งออกมาจากตู้แช่แข็งนะคะนี่นะคะบะจ่างก็จะเป็นเอ่อที่หน่องทำแล้วก็ freeze เอาไว้นะคะเราออกมาจากตู้แช่แข็งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ เราจะซีลแยกถุงนะคะ Food Saver ถุง หนึ่งอันต่อหนึ่งถุง ก็ เซตนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้า ลูกนะคะ เดี๋ยวยังเหลืออีก สามสิบ กว่าลูก เดี๋ยวน้องเคลียร์ เอ่อ ลูกค้าที่ส่งวันจันทร์ก็คือเขายังไม่เซตตัวอย่างยังยังก็คือว่ายังจัดส่งไม่ได้ น้องจะต้องให้เขาแข็งแบบนี้นะคะ แข็งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่จะจะทำขนม บะจ่างส่งขายหรือว่าทำให้เพื่อนๆนะคะ แนะนำว่าให้เราแช่แข็งแบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะปลอดภัยนะคะ แล้วก็เขาก็จะเซตตัวได้ดี แล้วก็เดี๋ยว คนรับเขาก็จะไปอุ่นไปนึ่งหรือใส่ไมโครเวฟได้ตามต้องการนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันจันทร์กับวันเสาร์หน้ามันก็จะมีลูกค้าที่แถวบ้านใกล้ๆหน่องนะคะ ก็สั่งบะจ่างเหมือนกันก็ ติดใจในรสชาติเนาะ ส่วนลูกค้าต่างรัฐนะคะที่ทักเข้ามาใน YouTube นะคะ เอ่อ เดี๋ยวหน่องรับเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะหน่องจะรีบจัดส่งขนมให้เลยนะคะ ต้องขอบคุณ ที่ติดตามแล้วก็ <laughs> อุดหนุนนะคะ ขนมที่หน่องทำขายนะคะ ก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆถือว่าก็เรียกว่า <laughs> เอ่อมีอะไรทำดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะก็อย่างน้อยก็ช่วยค่ากับข้าว อย่างน้อยก็มีรายได้เข้ามาเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ก็ทำทำไปดีกว่า ไม่มีอะไรทำ <laughs> เอ่อบางคนบอก เรียกว่าดีกว่านอนเกาตูดปล่อยไปวันๆอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวหน่องไปแพ็คขนมให้เสร็จก่อนนะคะ ก็ แบ่งปันความอร่อยกันไปนะคะ วันนี้ก็ไปทั้งหมด ห้า ห้าเจ้านะคะ ต่างรัฐนะคะ อีกสองเจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้ามารับที่บ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวหน่องไปจัดเตรียมให้เรียบร้อยแล้ว คนส่งขนมเตรียมพร้อมรออยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวหน่องไปแพ็คเขาแล้วก็ลงกล่องพัสดุนะคะ เสร็จแล้วนะคะหน่องก็แพ็คนะคะ เอ่อซอง bubble สองซองนะคะ ใส่ไปในถุงนะคะ แล้วก็มีกล่อง Original A กล่องเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็อีกสองกล่องนี่จะเป็นกล่องของ ขนาดใหญ่สุดนะคะ ขนาดใหญ่สุดชิปปิ้งตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าเหรียญนะคะ แล้วก็ขนาดกลางนะคะ ก็เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมไปส่งกันได้เลยค่ะ